หยกเลือดในพม่า อัญมณีลึกลับที่ทำให้พม่าเสียเมือง ขัดแย้งและล่มสลาย จากข่าวที่กำลังโด่งดังที่สุดในพม่าในตอนนี้ เหมืองหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เป็นแหล่งผลิตหยกป้อนโลกเป็นจำนวนมาก เป็นสถานที่พบก้อนหยกที่ใหญ่ที่สุดของโลก หนักถึง สองร้อยสิบ ตัน และหยกก้อนใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก หนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาในประเทศพม่ามีแร่อัญมณีที่มีค่ามากมาย ไม่เพียงแต่มีมากแค่หยกเท่านั้น แต่ยังมีพลอยมีค่าเป็นจำนวนมาก ว่ากันว่าหากนำทรัพยากรอัญมณีที่มีค่าจำนวนมหาศาลของประเทศนี้ ออกมาแบ่งเฉลี่ยกันให้กับประชากรทั้งหมด พม่าก็จะไม่มีคนจน และจะติดอันดับประเทศที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว หยกเลือดเส้นทางการค้าอัญมณีแหล่งเงินเบื้องหลังกองทัพพม่า Global Witness ระบุว่าการค้าทั้งหมดเป็นไปอย่างไม่โปร่งใส เพชรเลือดเป็นที่รู้จักกันดีว่าหมายถึงเพชรที่มาจากเหมืองในแอฟริกาที่เต็มไปด้วยการขูดรีด กดขี่ แม้แต่การปล้นฆ่า ตลอดจนผ่านฝีมือแรงงานเด็ก แรงงานทาส แก๊งค้ายา ค้าอาวุธ แต่ในเอเชีย หยกเลือดกลับมีเส้นทางที่โหดร้ายไม่แพ้กันกับเพชรเลือดในแอฟริกา ในพม่าอัญมณีที่มีอยู่อย่างล้นเหลือถูกใช้แทนเงิน ทั้งในกองทัพและกองกำลังติดอาวุธที่มีอยู่นับสิบกลุ่ม การค้าอัญมณีเถื่อนที่มีมูลค่าสูงสุดไม่ใช่ทับทิมพม่าอันเลื่องชื่อ แต่กลับคือหยก โดยเฉพาะในรัฐกะฉิน แหล่งหยกคุณภาพดีที่สุดในโลก และเป็นที่ตั้งของเหมืองหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในเมืองปาการ เหตุดินถล่มในเมืองหยกของกะฉินล่าสุด มีผู้เสียชีวิตนับร้อยราย ทำให้เกิดการขุดคุ้ยอุตสาหกรรมหยกขึ้นอีกครั้ง เพราะเหตุที่ดินถล่มเกิดจากการที่ไม่ดูแลสวัสดิภาพแรงงาน ปล่อยให้ตั้งค่ายพักในเหมืองที่ถูกขุดเจาะจนไร้ระเบียบ ทำให้เกิดดินถล่มได้ง่าย องค์การ เอ็น จี โอ Global Witness ชี้ทรัพยากรธรรมชาติ เป็นชนวนการทำสงครามของชาติพันธุ์ ขัดขวางสันติภาพและประชาธิปไตย องค์กร เอ็น จี โอ Global Witness ซึ่งมีสำนักงานอยู่ในกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เผยแพร่รายงานชื่อ Jade Myanmar's Big State Secret เปิดเผยว่าธุรกิจการค้าหยกในพม่ายังคงถูกควบคุมโดยเครือข่ายของทหารพม่าและนักธุรกิจที่มีความใกล้ชิดกับทหาร โดยเงินจากการขายหยกจำนวนมหาศาลยังเข้ากระเป๋าบริษัทที่เป็นของครอบครัวนายพลตานช่วย อดีตผู้นำเผด็จการและผู้นำในกองทัพคนอื่นๆ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หยกที่ถูกสกัดออกมาได้จากเหมืองหยกในรัฐคัชชิน มีมูลค่าสูงถึง สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่รายงานฉบับนี้ใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลนานกว่าหนึ่งปี องค์กร เอ็น จี โอ กล่าวว่าการทำธุรกิจหยกในพม่านั้นถือว่าเป็นการปล้นเอาทรัพยากรธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ก็ว่าได้ ตัวเลขมูลค่าการค้าหยกที่ผิดกฎหมายเมื่อปีที่แล้วเกือบเท่าครึ่งหนึ่งของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ที่ธนาคารโลกระบุอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสามสาม พันล้านดอลลาร์ และคิดเป็น สี่สิบหก เท่าของงบประมาณที่รัฐใช้จ่ายในด้านสุขภาพเมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกัน เป็นที่ทราบกันดีว่าเหมืองหยกผากั้นในรัฐคชินเป็นเหมืองหยกที่ใหญ่ที่สุดของโลก หากรายได้และความมั่งคั่งจากการขายหยกถูกนำมาจัดสรรให้กับคนในท้องถิ่นในรัฐคชินซึ่งเป็นที่ตั้งของเหมืองหยกอย่างเท่าเทียมกัน จะสามารถขจัดความยากจนให้กับคนท้องถิ่นได้ และผลักดันให้เกิดการพัฒนาทั่วประเทศ ในรายงานระบุว่าผู้ได้รับผลประโยชน์และครอบคลุมธุรกิจหยกส่วนใหญ่กลับเป็นครอบครัวของนายพลตานช่วย และนายพลโอมิน อดีตผู้บัญชาการทหารประจำภาคเหนือ รวมไปถึงนายพลคนอื่นๆในกองทัพ สมาชิกของพรรครัฐบาล ยู เอส ดี พี นอกจากนี้ยังมีบริษัท Asian World บริษัท Move Group และบริษัทกัมบอซ่า ก็อยู่ในกลุ่มบริษัทที่ได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจค้าหยกด้วย ซึ่งทั้งสามบริษัทต่างเป็นบริษัทใหญ่ในพม่า และมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับทหาร มีการแบ่งผลประโยชน์กันอย่างกว้างขวาง และพบว่ามีบริษัทที่เป็นเครือข่ายของกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์อยู่บ้าง แต่ไม่มากเท่ากับบริษัทที่อยู่ในเครือข่ายของกองทัพพม่า นอกจากนี้ยังมีนักธุรกิจชาวจีนที่เข้ามาหาผลประโยชน์จากธุรกิจหยกในพม่า ในนามของบริษัทท้องถิ่น หรือสวมรอยเป็นพลเมืองพม่า เพื่อมาทำธุรกิจอีกด้วย ในรายงานยังเผยว่าหากต้องการทำธุรกิจเหมืองหยกจะต้องมีเส้นสายกับกองทัพพม่า นอกจากนี้ยังพบว่าบริษัทที่เชื่อมโยงกับครอบครัวของตานช่วยมีเงินเข้ากระเป๋าจากการขายหยกอยู่ที่ ส องร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี โดยคาดกันว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาหยกทำรายได้ให้กับบรรดานายพลพม่าไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายงานนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเป็นเรื่องยากที่ทหารจะยอมสูญเสียอำนาจทางการเมือง เนื่องจากการที่กองทัพยังมีอำนาจ นายพลระดับสูงก็จะยังคงสามารถหาผลประโยชน์จากการทุจริตจนร่ำรวยมหาศาลต่อไปได้ ในรายงานยังชี้ให้เห็นว่าหยกยังเป็นตัวแปรสำคัญในการทำสงครามในรัฐคะฉิ่น ทำให้ไม่สามารถยุติลงได้ โดยยังเป็นแหล่งที่มาของเงินทุนที่สำคัญสำหรับกองทัพพม่าและกองทัพชาติพันธุ์คะฉิ่น ด้านนายไมค์ เดวิด เอ็น จี โอ จาก Global Witness กล่าวให้สัมภาษณ์ว่า มีคนบางกลุ่มในรัฐบาลที่ต้องการให้สงครามเกิดขึ้นต่อไป เพื่อที่จะได้หาผลประโยชน์จากเหมืองหยกเหล่านี้ เป็นเรื่องที่เห็นได้ง่ายมากว่าทำไมสันติภาพและการถ่ายโอนอำนาจ ไปสู่ประชาธิปไตยถึงไม่ใช่ตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ทำเงินได้หลายร้อยล้านดอลลาร์จากการทำเหมืองหยก ในขณะที่ประชาชนท้องถิ่นที่อยู่รอบเหมืองกลับได้รับผลกระทบทั้งทางด้านปัญหาสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม ปัญหาสังคม เช่น การใช้และค้ายาเสพติด ปัญหาโสเภณี อีกทั้งชาวคะฉิ่นเป็นเพียงแรงงานชั้นล่างที่ได้รับค่าแรงเพียงน้อยนิด ย้อนกลับไปในอดีตในสมัยที่พม่ายังมีเอกราช เป็นคู่แข่งกับสยามประเทศที่มีการรบกันอยู่บ่อยๆ ประเทศพม่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้และแร่อัญมณีที่มีค่าเป็นที่หมายปองของชาติตะวันตกเป็นอย่างยิ่ง พม่าได้ติดต่อค้าขายกับประเทศตะวันตกหลายประเทศ ครั้งหนึ่งในสมัยพระเจ้ามินดง กษัตริย์ของพม่า ได้นำเอาอัญมณีทับทิมสีเลือดนกขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นอัญมณีประจำราชวงศ์สืบทอดต่อกันมา ที่เรียกว่าหงามก นำมาอวดโชว์ให้กับคณะทูตนานาชาติ และชาวตะวันตกที่เข้ามาสำรวจหาอาณานิคม และทำสัมปทานค้าขายด้วย ความงามของทับทิมเม็ดนี้ทำให้ชาวตะวันตกถึงกับตกตะลึงอ้าปากค้าง อัญมณีหงามกที่เปล่งแสงสีแดงเลือดนก เปล่งประกายออกมา เหล่าคณะทูตตะวันตกพยายามรบเร้าให้พระเจ้ามินดงตีราคาเป็นจำนวนเงิน และยังกราบทูลเชิงมีความหมายแฝงอีกว่า ทับทิมเม็ดนี้มีค่าเท่ากับประเทศหนึ่งประเทศทีเดียว ขณะนั้นพระเจ้ามินดงยังไม่ทราบความหมายแฝง ที่หมายถึงทับทิมเม็ดนี้มีค่าเท่ากับเอกราชของประเทศพม่า พระองค์หัวเราะชอบใจที่ทำให้ชาวตะวันตกตาโตตื่นตะลึงกับอัญมณีสมบัติของพระองค์ ซึ่งต่อมาในสมัยพระเจ้าสีปอ โอรสของพระองค์ได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อมา ก็ได้ถูกอังกฤษยึดอำนาจและเนรเทศไปอยู่ประเทศอินเดียที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษ แน่นอนว่าขณะที่พระองค์กำลังเก็บทรัพย์สมบัติที่เป็นเงินทองและอัญมณีมีค่า เพื่อจะนำติดตัวลงไปยังเมืองอินเดีย พระองค์ไม่ลืมที่จะนำทับทิมหงามก อัญมณีประจำราชวงศ์ไปด้วย และแน่นอนว่าหงามก อัญมณีที่ตีค่าเท่ากับประเทศหนึ่ง ถูกหมายตาไว้แต่แรกแล้ว ก็อันตรธานสูญหายไปขณะเดินทางโดยเรือไปอินเดีย มีพระญาติของพระเจ้าสีปอที่เป็นคนดูแลหงามก ยืนยันว่าทับทิมสีเลือดนกเม็ดหนึ่งที่ประดับบนมงกุฎของราชินีอลิซาเบธของอังกฤษ ก็คือทับทิมหงามก แม้จะมีความพยายามทวงคืนสมบัติของชาติกลับคืนมาหลายต่อหลายครั้ง แต่อังกฤษก็ยังคงนิ่งเฉยทำไม่รู้ไม่เห็น จนกระทั่งครั้งสุดท้าย อังกฤษได้ตอบจดหมายอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก โดยเอกอัครราชทูตประจำพม่าของอังกฤษ ว่าอังกฤษมีความเสียใจ เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นมานานแล้วตั้ง แปดสิบ ปี ไม่มีผู้ใดทราบเรื่องหงามกอีกแล้ว หลังจากที่ได้รับเอกราชจากอังกฤษ ทหารพม่าอ้างว่าต้องปกครองประเทศอย่างเผด็จการเด็ดขาด ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เพื่อความสงบสุขสมานสามัคคีของคนในชาติ ปกป้องประเทศจากความแตกแยกขัดแย้งทางการเมืองและชาติพันธุ์ แต่เบื้องลึกในอุตสาหกรรมหยกได้สะท้อนให้เห็นว่า ผู้กุมอำนาจในกองทัพใช้อำนาจเผด็จการ ไม่ใช่เพื่อความสงบสุขของคนในชาติ แต่เพื่อผลประโยชน์อันมหาศาลทางธุรกิจของพวกพ้อง สร้างความร่ำรวยบนความทุกข์ยากของแรงงานเหมือง และเป็นการปล้นเอาทรัพยากรของคนทั้งประเทศไปโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ